สบายดีตอนถัดทุกคนเขาสุดสร,รด้อยนั่นเลนคนงามจ้างามบางใดต้องคนหาคิดต่อไปเอาคือจบแล้วยังบอแมนทุกคนตอนถัดวันนี้คือมีเรื่องจากเราหวางวันนี้ค่ะภูมิใจมีการซุ่มซุ่มกันนอ,อ่น้องมากันมุกทุกคนดีหนักห้องนักห้องดังเลยเราก็มีเด้เด้นั่งเลยนะลูกตาม้ยาวมวยตื่นเต้นเป็นไปบ่ได้ปากกันแดงเพอเวอร์บาสนาแสงอัมพร อิเถิะแล้วบาดีคือว่าเป็นจิมมี่ไดะโอเคนี่สิภาขบรรยากาศนะจ๊ะกองกันเอเลเลยค่ะทางนักค้องทางแดนเซ,นซอร์ทําไมคุณถึงว่าไทยคะ่ะเอา้าฉันเพิ่งข้ามมาจากประเทศไทยคุณไปทําไมคะไปซื้อโทรซัพอยู่มีรถนะตอนนี่คืออย่างเจลอน้อย พี่เสี่นี่ต้องขอบใจขอบใจบอชมือโคบอกน้องพาเอื้ยไปซื้อโทรศัพท์อยู่ที่โลตัสแต่คอนเฟนอมจ้ะในประเทศไทยใช่ไหมเราเหมาเหือข้ามไปนี่ก็จากนี้ไปฝากที่ตามซ่องหล่เนาะี่พ่นเด้อย้อนว่าเพื่นจะได้อัพคลิปลงทุกวัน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 แบบนี้เออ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 ทุกสัปดาห์น้องเพื่อนจะได้มืออะไรกันบอชก้าวมีแต่ช่งมือได้ทันโทรซ้ำห่าทั้งสง่าทั้งเชืงอมือทั้งการล่องคอมเพลงคอเพลงคอมเพลงเข่า ไดการพ่งกับพานพ่นซ่องอันนี้กระโปงอีซสองตมงอันสุดตัวนางงามแพงเฮ้ยสันมากเองขอเป็นตัวเองสักวันนี่ขอบใจเด้อทีมงานตัดต่อพิเศษทีมงานเป็นฝากซ่องละน้อยนี่พ่นเด้อไอต่อยว่าไนร้ายนี่ไนร้ายเล็กได้สั่งกัดคือว่าได้หมดเลยไงนร้ายฝากซ่องละน้อยนี่พ่นเด้อโทรศัพท์ใหม่มื่อวานเปิดโทรศัพท์ใหม่นะเปิดน้ำไ ขขออบบใจดูดูเราเป็นคที่จ้าหายกันเบคนี่คือผู้มายินดีนะจ๊ะยินดีเขามาล่าเพราะเราซับซอยนี่นกมิวก็มาเดี๋ยวจะฮัลโห้ที่แ็กนีพะที่แรกมัวนกขึ้นว่าคิ้วน้อยโซเลอะไรตะกงับมเออนี่วะถือยางม่วง ไม่รู้เขาโศอะไรกันแต่ว่าเขาสิบวันมาขังนี่แต่ไอ้งาวกินโทรศัพท์ทำงานอยู่ทำงานสายสิบใหม่บอกเขาเอกจะล้มอยู่บัดเมื่อนี่สายหับงานมีสายการล่องใส่มออษาอังสามารถติต่อได้บัดเลยเลยสามคนเลยเอาฝากเบอร์เบอร์ติดต่อฝากเบอร์ทั้งเฟซบุ๊กก็ไเเมือนค่บน้องสง่านทีู่ลองนุ่มกสิณภาษาอังกฤษเค เคมันจะได้งานหลายบอตอนนี้งานก็มีคิวยาวคิวยาวประมาณสิบคิวนี่แหละเอาะม่อมอสุดคืองานจะใส่คืองานอยู่นมกเขานี่แหละประมาณไปพ่อมาที่สามสิบเอ็ดแหละเดี๋ยวทางไกลไปทางเมืองเฟืองเนี่ยเลี้ยงจันทร์เฟืองเลี้ยงจันทร์สามหมื่นเมืองเฟืองไปเที่ยวแลุ้กคนเดินทำน้องธุรคมเลี้ยงจันทร์พ่อกันว้าวบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาคิวยาวข้ามเดือนเนาะทั้งหลังนี่เด้ซ่า ต้องล้างนี่เด้อไอ้คิวแทงสนุกเกอร์ไอ้ต่อยแล้วสไลด่เราจะคิวเราจะขำไทยเด้อถูกค่ายเด้อจะของซองใหญ่ต่อยนิพนจ้าอยากลองเพลงนั่นคเป็นในห้างปะบริยานบริยาฟังอย่างเดียวในห้างต่อยนิพนว์ปะอะไรก็มาเพลงเลฮะอัเพลงเอาลงซองสง่าสิทิพนเด้อโอ้ยไว้ปะท้อเนาะต่อย เอกีเราต่อยหาาเเพงมามันเล่าบมได้แล้วมันมีไอเดียบมถึงแล้วโอ้ได้คือเก่าได้คือเก่าไอเดียบดแล้วบอลพันพันทรงพันพันมีผู้พันมีผู้สืบทอดแล้วพันก็วางใจได้พันว่าได้พันสิเป็นเจ้าจะนายห่างอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้น้องพลอยเพลินอยยังเก่าเมื่อกี้นี่เอาสืบต่อพลอยเพลินอย่งลมลมแล้วเออกสิปัไปมันหมาดล่ะต่อลืมกสิ ก็ส <laughs> ิอป <Channel> yeah, yeah, ั yeah, ๊บ no, ก right. yeah. ้องกันให้ต huh. um ัวแก้มีใยค่ะตัวลืมนี่จ้านี่ก็คือแดงคือกันเดอร์แดงซิลิโฟนคือกันจ้าร์มีวันไหวจะมาเพลงยังปะแดงซิลิโคนเลยแดงซิลิโคนเ้ยเนาะแต่ซิลิโคนเด้ออันเพลงยังเฮ้ยบ่าลูกสองเลยเบ่าลูกสองเกียมฟังไว้ๆนี่อันนี้เป็นน้องชายจัดล่องเด้อกินดองมุสอขาวผู้ที่จะจัดล่องนี่ไอ้กุ๊กน้องผู้นี้อีก เพราะว่าทางเฮามีผู้ชายกันอยู่หกคนกว่าลูกสางเลยเด้อแตะในห้องใหม่ใหม่แบบในเวทีมาห้องใหม้ฮะนะเพราะว่ามันตายเก่าเแล้วต้องอย่างใหม่กลับมาที่เก่าก่อนอันนั้นใด แดงมีพ่นนี่คือผู้บ่าวลูกสงของแทใดเออพ่นไทยทอดชีวิตจริงพ่นเมนพ่นเสียพ่นเสียเอาเพลงผู้บ่าวลูกสงขององไอสนาของเพิ่นมาโคเบอร์ใหม่มาซ่าจะต้องเตรียมฟังเมนว่าซิเป็นใดๆตอนที่ตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าเฮ้ยะคนไทยมีสิปิ้นสวยซื่อๆบ่เฮ้ยมันจังไรอารมณ์น้ำตาโยงโปรกมันจังไรอารมณ์บาร์ดี้ทอนคนมัต้องโต๊ะเข้าแคตาได้ผู้บ่าวลูกสงองที่สุดค่ะแน่นอนผมกระดับเขา กันค่ะซุ่มกันแม่พม่านางถา่ายกนลาป่าสะพายก๊กเห็นสุกินเป็นไงคุณนายได้ที่หรือยังฮอนเดอห้ามเอาพัดลมมาเลยเด้ย๋ยวก่อนละฮอนแดงใส่เสืเ้อเม้าเลยคุณธรรดดาซ้ายใะกำน้องกันบดนี้กันกะนาะฮอ,อนอเออสะลายอย่างจเจ๊ะต่ตอก ตอกเลยลเ,เลยโปรเซนเลยเนาะอ่าอันนี้เลยเพื่อมันขึ้นน้ำมือน,น้ำซุปม,มันค่ะเห็นเรียงซุ้มไม่ได้ถ่ายเพลงน้องพลอยได้เป็นน้องพลอยร่มเลื่อนนะจ๊ะขังของัดไปเบิ่งทางในกันดีกว่าว่าเขาจ้าเห็ดยังเนาะเดี๋ยววันคนลาต่อไปค่ะก้ามขึ้นแน,น่นอนนี่เจโนก,กำลังหนึ่งเข่าร้อน เอข้าวกิจกับลาบป่าตองจ้าขึ้นอาทั้ทวนหมอนี่เห็ดอย่างเฮ้ยแกฮิดว้าวแกเแ็ดขอนเจลิงจ้าอันนี้จะพ่อคนได้เด้วยคนหาต้คนยากพ่อคนอยู่ที่ส่วนเจ้าเด้อเป็นใครขึ้นสมานส่วนเจ้าเบื้องหน้าเลยเอ้ใครขึ้นสมางว่าสั้นเปลี่ยนก่อนเด้อ ดเป็นดำเฮ้ยเขาบอคนงามงามขำงามเกี้ยงบริลมอย่างนั้นลมแต่เรื่องเงินเนตัถ้าเป็นเป็นเป็นทอดแคลออกนี่ไม่สะเก็นะนบนหน้ายังกูืจออยูย่แลวเฮ้ยแวบเปนอันหึงเฮ้ยโทรศัพท์ใหม่เฮ้ยอ้หนแห่งแกเ น้องไม่เหงานี่อ้าคืองามรออยู่ในกองวะอ้าเมียวอมรินเด้อเลยออกไม่พ้นได้อิสาวปากข้างจ้าไปบังน้องพลอยดีกว่าอีพลอยไม่อยู่วะอีพลอยน้องพวงพลอยลินเหตุยังอยู่วะน้องขาวน้องพลอยน้องพลอยพวงพลินทำอะไรอุ้ยอุยน้องอะไม่มา เธอสวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะจะทาลิสติกยังไม่เล้วเลยนะเจะจ้ำมากมากเลยค่ะจะทาลิสติกยังไม่เล้วเลยจะพอนะจะพอนะบึ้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 เฮ้ยผมเธอซีมากเลยนะท่านยางเขาพักผ่อนอ่ะผมนะสวยแล้วนะราคาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือทาลิสติกก่อนเธอเธอคิดว่าลิ้นฟีบปากเธอเปลืองไหมก็นิดหน่อยอ่ะบมซามไพฉันทวมจะว่าฉัน อันนี้อาน้อยพากย์ภาษาไทยนี่เอาบปรไฟล์ซื้อโทรศัพท์นำจ่ายทางซีริส์ละเฮ้ยสลัดบ้นออกว่าน้ำนะโทซศัพท์อาน้อยฉันสลัดภาษาไทยยังไม่ออกเพราะฉันข้ามโขงไปน่ารักแต่ฉันยังไม่ถ่าคอนะน่ารักน่ารักอ๋อนี่อ่อนโยนแล้วอ่อนโยนอ่อนโยมีซิเพลงเพลงอะไรค่ะกีตาร์ไหมเด้อสองคอ์เกดินดิคอนเอื้ม้วนเด้ทุกคน จัะลองสตูดิโอเป็นคนเฮดดนตรีเนี่ยจะลองเป็นคนลังสันอาหารซานตินีเอ้าลังสันอาหารหูลังสันอาหารหูลังสันอาหารซินนีว่าปลารับเทปกระเทาะเลยขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะคะคุณพลอยนี่ก็คือนั่นนะคะคุณปิดไว้ทำไมคุณกลัวเห็นพุงไพลินเหรอคะโอเคเหอะไปกันเถอะมันจะอายค่ะมันจะอายสง่าเซงเหมอจะลองไอ้ต่อย นี่อะไรกระปุนป้ายังสิเบอร์เธอรอจิ๋วคือจังซ่าอยู่นี่แหละมีเดี๋ยมันแทบเลยจัดยังไงข่าวกับหยางแกงฮิตนายหลับปัดของแทบผมแม่เจ้าไอแข่าวบุรีบุาีได้พี่น้องว้าวว่าที่เราจะแทบผมมีเวลาแล้วลวกยังไงเผาบ่อเผาแหงแทบตัว เดือตามายังมันม่านไปดีกันเมื่อยกันกันเมื่อยไ่้ไปถ่ายครับมีนี่เห็นรอเลยเห่อแล้กันเมื่อยเข่าเท่อพี่ซ้างคือเก่าล่ะยังกคนณ่ายบ้งนีบ่ามีดอเต็นหรอ มีเมียมากะเนมียเมีเมียอีโบนี้ก็อยากวุ่นวายไทยพงน้อยหนึ่งตับใหม่่ทยขนานนอแต่เป็นเซลเอ้ในนอเลยนะลองกองมือเฮงเนาะเสือบ่วเป็นคนตั้งยูทูบพยายามบอกพอคนแรกที่ติดตาม พาไปซื <Cornell>. ้อทัวัหดทราบดิขอบวงจอยังสีสอนตัดต่อป่ะเนี่ยอ่าเพลงน้องพลอย้นแล้วขอเวลาสักครู่นะเจ้าเอาก็ว่างเัินประกบมากตนที่ได้บอกพวามวุ่นวายมาเกิดละเต้นท่าเต้นได้หนาโคตรนึง

ນ້ອງຄັນເຕັ แปตัต้งเอาสปอนเซอร์ต้องการสปอนเซอร์ตลาดวันสปอนเซอร์ต้อดานยาสะบับัดคำแล้วะบัดทําสวยปานิย้อติสะบัเสะ่ัดรู้มันตูมีเนี่ยไม่ได้คูดอะไรนะ จบแล้วค่ะองการงขมมยข้างานค่ะทำงานค่ะขึ้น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 ขึ้ขึ้นข้น้นัึ้นขึนข้นขึ้นนข้นข้นนข้นขึันนนะึ้นขนนี้นนว้นขนะนข้นขึนน้นข้นขึนขึนทีมไม่เน็นที้ได้เลยอาจารย์พอแล้ว น้อยเฝานะบ่ม่ี่บ่เาปนเาัวผู้ยงานเบริกากับเจ้าอสนเป็นอย่งเจิกฝ้ารถหุ่นสซโตตอนนี้กันว่นลายเลยเฮยกันคือา้าพิิงกันต่อ่ยงกิิงกันค่ะพิรลิงกัน้าร่่ะลวใบลวงหมอคุณอะบลวงไส้ค่ะไส้เลยค่ะ้่ะบอกใส่เขาบอกว่าเมื่อหานหนักห้องล่องคนผู้นึง ชาวนาคมบอกนอนยังหาตัองบุหิตเดือดไฟเดอดมืเข่าเพลงโอ้ยผู้เฒ่าลูกสองออกมาสามือยังไปร้องกับมีทุกคนเลยสำหรับคิมมี่ต้องขออ่าปิดคลิปไว้ดิโนี้เนะจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามบายบาๆนะ้ยบายบาย